บัดเทื่อนี้เราก็มาเบิ่งการออกแบบ รูปแบบของเตา สังกะสี หลุมตื้นเนาะครับเนาะแบบหลุมตื้น นี่ครับคือลักษณะเป็นจั่งซี้ครับ เราสิขุด หน้าเตาหรือหม้องจูดเตานี่ลงเป็นต่ำกว่าจัก โตเตาหรือพื้นเตาจักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะเพื่อเป็นการ สะดวกในการจุดเพื่อ ไฟที่อยู่ใต้ อยู่ใต้ฟืน เพื่อสิได้จุดง่ายนะครับเนาะ เราก็สิเซาะร่องกลางให้ทะลุไปถึงปลายปล่องควัน ทั้งท้ายเพราะว่า เตารูปแบบนี้เราสิจงปล่องควันไว้ปล่องเดียวคืออยู่ท้ายปล่องเนาะครับเนาะเราสิใช้แบบปล่องเป็นท่อ ควันขึ้น คล้ายๆเตา ถังสองร้อยลิตรแนวนอนเนาะครับเนาะ ความลึกของหลุมของ หลุมเตาที่เราขุดก็อยู่ประมาณ คืบเศษๆครับ อันนี้แล้วแต่ผู้สิเอาไปปรับใช้ว่าสิเอาลึกเอาตื้นส่ำใดแล้วแต่สะดวกเนาะครับเนาะ บาดเราก็สิเซาะร่อง รอบขอบ เตาเนาะครับเนาะครับ รอบขอบ พื้นเตาจั่งซี้เพื่อให้ควันเพื่อให้ไฟให้อากาศเดินรอบ หมุนเวียนได้ทั่วถึงเตานะครับ เตาแบบนี้มีข้อดีจั่งใดว่าติ คือหนึ่งเราบ่ต้องใช้สังกะสีหลายครับเพราะว่าไม้ส่วนหนึ่งก็ลงอยู่ในหลุมไปไปหลายเติบแล้ว ก็สิกอง พูนขึ้นมาหรือว่าสูงขึ้นมากว่าพื้นเตาแหน่ พอประมาณเนาะครับเนาะส่ำสังกะสีเราปิด บ่เปลือง สังกะสีปิดซ้ายขวาแล้วก็กบกลางจั่งซี้ก็พอแล้วนะครับเนาะ สะดวกก็ต่อการจัดการบริหารสิได้ขุดแหน่เล็กน้อยก็บ่ บ่ถือว่ายุ่งยากอิหยังนะครับ เวลานั้นเราก็สิได้นำเวลาเราสังกะสีกบแล้วเอาไม้ใส่แล้วสังกะสีกบ เราก็สิได้เอาดินขอบๆนี่ขึ้นโปะเลยครับ บ่ต้องไปขุดดิน จากที่ พื้นมา เพิ่มเติมอีก ก็น่าสิพอแล้ว นี่นะครับ ก็คือประมาณนี้ครับ ประเภทเตา สังกะสีหลุมตื้น ความกว้าง ของเตานี่ก็อยู่ประมาณความกว้างอยู่ประมาณเมตร ยี่สิบสามสิบเซนครับความยาวก็อยู่ประมาณสองเมตร อันนี้ก็แล้วแต่ผู้สิเอาไปปรับใช้ว่าสิเอายาวเอากว้างส่ำใด แต่เอาให้พองามเนาะครับเนาะคันใหญ่หลายก็สิดูแลยากควบคุมยาก เตาขนาดนี้ก็สิอยู่ คันแม่นเผาก็สิได้ถ่านอยู่ หลายเติบอยู่ครับเกือบสิบสอบหรือว่าสิสิบสอบอันนี้อยู่ที่เราว่าสิเราสิใส่ไม้ ได้แน่นได้ดีส่ำใดเนาะครับเนาะ รูปแบบก็ ในลักษณะนี้ครับ ความลึกความกว้างให้สมดุลกันนะครับเนาะ ความกว้างก็สิ ครึ่งหนึ่งของความยาวเนาะครับเนาะรูปทรงก็สิพอเหมาะ เวลานั้นปล่องควันเราก็สิมาเจาะช่วงนี้ล่ะเราก็สิเอา อิฐหรือว่า เอาหยังมาห้องแล้วเราจั่งค่อยต่อ ท่อปล่องควันออกทางนี้ เตาลักษณะนี้คือคันเราสิเอาน้ำส้มควัน ไฟก็ได้คือกันครับ ปรับใช้ได้ แบบเดียวกันกับถัง สองร้อยลิตรหรือว่าเตาแบบอื่น นะครับลักษณะของเตา ประเภทนี้คือเวลานั้นเราก็จั่งสิเอาไม้หมอนรองอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ คือไม้ หมอนเราก็สิเป็นวางลายลายขวางเตาเนาะครับเนาะเพราะว่าเราสิวาง ไม้เผาเรานี่ไม้ ถ่านเรานี่ในแนวในแนวยาวตาม ตามเตา ไม้ยาวไม้สั้น เราก็ใช้ได้ครับเราสิเอาช่วงยาวสุดเลยก็ได้คันให้ไม้เราตรงไม้เราซื่อ คันไม้เราสั้นเราก็เอ๊ยคันไม้เรางอเราโค้งคดเราก็จั่งจำเป็นต้องตัดเพื่อให้มันแกบมันแน่นเพื่อบรรจุ มันสิบรรจุได้หลาย นี่คือเตา สังกะสีแบบหลุมตื้น ง่ายครับบ่ต้องไป ขุดลึกแล้วก็บ่ต้องไปมีพิธีรีตองอิหยังมากมายเพราะว่าเรา เฮ็ดลักษณะนี้เรากองฟืนขึ้นคือเรียบร้อยแล้วเราก็เอาสังกะสีกลบเราก็กลบดินขึ้นธรรมดาเนาะครับเนาะ กลบดินขึ้นธรรมดาแล้วเราก็ใส่ปล่อง เข้าทางหลังเราก็จูดได้เลย เตาลักษณะนี้คือ จงปล่องควันไว้ปล่องเดียวครับ บ่จงบ่เจาะข้าง หยังทั้งสิ้นนะครับเนาะ อันนี้คือเป่าคือเตา สังกะสี แบบ หลุมตื้น ถ้าเรา เอาเตา สังกะสีแบบอยู่ในพื้นที่ราบเราก็ต้องกลบดินสูง สังกะสีก็ต้องใช้หลายแผ่นเพราะว่า ไม้บ่ได้ อยู่ในหลุม เพราะว่าในเนื้อที่ของหลุมก็บรรจุไม้ได้ได้ครึ่งเตาแล้วครับเฮาก็สิเพียงแต่ว่าเฮาสิกลบดินถมดินขึ้นมาอยู่ประมาณอีกครึ่งหนึ่งก็แล้วล่ะครับ คันเป็นหน้าฝนเฮาก็ให้ขุดอยู่ที่โน่นจักหน่อยเพื่อน้ำสิซึมสิขังเนาะครับเนาะคันอยู่ที่โน่นก็คือเฮ็ดได้เลยครับคันที่ราบต้องระวังจักหน่อยนะครับเนาะเพราะคันฤดูฝนคันฤดูแล้งก็เฮ็ดได้ครับ นี่ครับ ลักษณะก็แบบนี้นำไปปรับใช้ได้เดี๋ยวเฮาจังเบิ่งขั้นตอนต่อไปนะครับเนาะเมื่อวางไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วมันสิอยู่ในรูปแบบจั่งใดสิได้ถมน้อยถมต่ำถมสูงส่ำใดการใส่ปล่องการจุดเตาสิมีขั้นตอนแบบใดแล้วพี่น้องจั่งเบิ่งอีกคลิปหน้า กดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อว่าเฮาสิได้ไปปรับปรุงใช้หรือว่าผู้ที่มักเผาถ่านสิได้หาช่องทางที่มันง่ายกว่าที่พี่น้องเฮาเฮ็ดอยู่ เอามาแชร์มาบอกช่วยกัน กดติดตามเพื่อเบิ่งขั้นตอนอีกต่อไปคลิปหน้านะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ